ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวผู้สุขุคนครับเมื่อนี้สำเภาทองครับจะพาพี่น้อง มาย้ายไข่หอยเชอรี่สีทองครับ ไปเพาะเลี้ยงที่บ่ออนุบาลนะครับแล้วเมื่อนี้นะครับสำเภาทองสิพามาย้ายไข่หอยนะครับนี่เป็นบ่อ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สำเภาทองได้เพาะไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าไข่หอยเชอรี่ที่บ่อสำเภาทอง เพาะไว้นะครับ เป็นยังไงครับไปรับชมกันครับ หลังจากที่เปิดบ่อออกครับเข้ากับที่ไม้ใหญ่นะครับไข่หอยเชอรี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับเป็นนาที เป็นยังเข้าต้องง่ายครับเพราะว่าเข้าที่ง่ายไปไว้บ่ออนุบาลครับเพื่อที่ ที่บ่ให้ไข่ ตัวอ่อนมันนี่ครับมาเพาะลงในบ่อ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับให้มันไป อยู่ที่บ่อที่ใหญ่ๆครับเพื่อที่จะให้ ให้มันได้เจริญเติบโตได้เต็มที่ครับเพราะว่าบ่อพ่อพันธุ์นี่เอาไว้เฉพาะขยายพันธุ์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเข้ามาใหญ่กันครับด้วยเนี่ยครับอะไรบางๆมีดบางครับอ่ะเข้ามาใหญ่กันครับ อ่ะมาครับ นี่ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ มา หมดแล้วครับไปไปที่บ่อ อนุบาลครับนี่ครับนะ นี่ครับไข่หอยเชอรี่สีทองของเฮา ไปเฮาจะไปย้ายไปที่บ่ออนุบาลครับ ครับหลังจากที่เฮาย้ายไข่ หอยเชอรี่มาแล้วนะครับเฮาสิมาว่างไว้ในในตะแกรงนี่ครับ เพื่อที่ให้ไข่หอยเชอรี่นั่น มัน ให้มันบ่อเองครับพี่น้อง ทีนี้เฮาว่างนี่ปุ๊บแล้วมันก็สิตกลงในนี่นะครับแล้วมันจะเจริญในในบ่ออนุบาลนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สมบัติอ่าสำเภาทองเองก็สิได้เปลี่ยนน้ำน้ำหอยเชอรี่พร้อมนะครับเพราะว่า เริ่มดำละนะครับเริ่มดำละ โอเคครับเดี๋ยวเฮามาใหญ่แล้วก็เฮาจะมาลอยไว้ในนี่ครับ โอเค วางไว้เลยครับ เดี๋ยว มันก็สิ บ่อเอง นะครับฟักเป็นตัวเองนะครับ เราก็จะได้ ลอยไว้นี่ครับ อ่าเอาไว้ได้นี่เลยครับ เรียบร้อยครับเป็นการย้ายไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับเอามาพักไว้ที่ ที่ บ่ออนุบาลนะครับ อ่าน้ำที่มันดำนะครับเพราะว่าผมใส่ กาบกล้วยต้นกล้วยไว้น้ำครับเพื่อ เพื่อชะลอการเน่าเสียของของน้ำนะครับเพราะว่าต้นกล้วยนะครับจะมีสารตัวหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าสารสารลิกลิกนินนะครับสารลิกนินเพื่อยับยั้งการเน่าเสียนะครับของ ของน้ำด้วยนะครับเพราะนั่นกะที่เฮ็ดให้ น้ำบ่ให้ เน่าเสียนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มดำละนะครับเดี๋ยวสำเภาทองกะสิเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำ อาหารกะจะให้เนี่ยครับต้น ต้นผงชูรสนะครับให้กับหอย ให้กับหอยเชอรี่ มาดูเบิ้ง นี่ครับ ตัวหอยนี่เห็นไหมครับ เริ่มใหญ่ละนะครับเริ่มใหญ่ละ ตัวหอยเล็กกันนะครับ นี่ เห็นครับเห็นไหมครับ อ่า ต้นกล้วยนี่ก็สิเป็นอาหารให้หอยน้ำก็ได้ครับนี่ครับ เริ่มใหญ่ละ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ โอเคครับเป็นการง่ายเสร็จสิ้นแล้วครับจังไดถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้ ชาวเกษตรกรนะครับที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสำหรับเรานะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ